วันที่ สี่ สิงหานะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ยเป็นวันชิงโอลิมปิกนะครับโอลิมปิก ที่แอตแลนตานะครับก็ ก็เช้าชั่งน้ำหนักเสร็จก็จะนอนในห้องคนเดียวห้ามคนรบกวนก็ขังไว้ในห้องคนเดียว นะครับก็มันก็เป็นความ สับสนนะครับความตื่นเต้นที่เดี๋ยวนอนบ้างเดี๋ยวเดินบ้างอย่างเงี้ย ทั้งวันเมื่อไหร่จะชกเมื่อไหร่จะชกเมื่อไหร่จะถึงเวลาอะไรเงี้ยกระวนกระวายไปหมดนะครับ ก็ พอใกล้เวลาก็จะ ไปไหว้พระ ไหว้พระนะครับ ก็ยังสั่นเหงื่อเต็มมือครับ ก็ไหว้ไปแล้วก็ ก็จะมีพระบรม ฉายาลักษณ์รูปในหลวงตั้งอยู่บนหิ้งพระครับ ก็สั่นอยู่ก็เลยจับ จับพระบรม ออกมาเลย โดยจับปั๊บก็อบอุ่นฮะ ก็อบอุ่นนะครับมั่นใจ แล้วก็จับพระบรมรูปนั้นเดินออกจาก ห้องพักนักนักมวยเลย ขึ้นรถบัสไป รถบัสไปจากหมู่บ้านนักกีฬาก็ไปถึงเวทีมวย ก็เข้าห้องพัก ห้องพักแล้วก็วางวางพระบรมอยู่ ที่นอนที่นอนในห้องแต่งตัวนักมวยแล้วก็นอนนวดน้ำมัน แต่งตัวเสร็จก็พอถึงเวลาชกก็ ไปไหว้พระบรมแล้วก็กำจับพระบรมฉายาลักษณ์ เดินขึ้นเวทีไปด้วยนะครับ ก็พอไปถึงเวทีก็เอาไปตั้งไว้ที่มุม แล้วก็ขอพรในหลวงนะครับ คือเวลาผมชกมวยเนี่ยก่อนขึ้นเวทีนี่ที่ผมก้มกราบเวทีผมจะ ผมจะบอกว่า ด้วย พระพระบารมีปกเกล้า ในหลวงครับวันนี้ขอผมชนะนะครับ ทุกครั้งตั้งแต่เด็กแล้วนะครับตั้งแต่เด็กแล้ว ก็จะไม่ว่าเป็นการชกมวยไทย ก็ก็ก็จะพูดคำนี้ตลอดนะครับ แล้วก็ ขึ้นไปชก พอชกชนะนี่ก็นึกนึกถึง ในหลวง เพราะว่าตั้ง ตั้งใจไว้ว่านะครับ จะนำเหรียญทองไปถวายในหลวงปีนั้นรู้สึกจะเป็นปี ฉลองห้าสิบปีในการขึ้นครองราชย์ของในหลวง ก็จะเอาเหรียญทองเป็น เป็นตัวแทนของคนไทย นะครับ ถวายในหลวงนะครับ ก็ได้จริงๆ พอได้ก็ ก็ชนะเสร็จปุ๊บก็ไปจับพระบรมฉายาลักษณ์มาชูมือด้วยนะครับ เพราะว่าตรงตรงนี้ฮะก็กลายเป็นที่มาของนักกีฬา ครับไม่ว่านักฟุตบอลนักวอลเลย์บอลนักกีฬาไทยแต่ละครั้งเนี่ย จะขึ้นจะทำการแข่งขันหรือเป็นนักมวยแชมป์โลกมวยไทย แบบจะก่อนในการทำการแข่งขันเนี่ยจะถือพระบรม รูปฉายาลักษณ์ในหลวงนำหน้าตลอดสังเกตไหมฮะ ซึ่งจะมีเฉพาะประเทศเราเท่านั้นนะครับเมืองนอกนี่ไม่มี ก็จะจะบ่งบอกถึงว่าพระองค์ท่านเป็นศูนย์ รวมใจนะครับ เป็นพลังสำคัญเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับนักกีฬา นะครับ ในการที่แต่ละคนนี่ทุกวันนี้จะเป็น ถือพระบรมนำหน้าเลยนะครับ ตอนชกเสร็จแล้วนะครับตอนชกเสร็จแล้ว ก็ผมพอผมได้เหรียญทองก็มีความวุ่นวายในด้านล่างเวทีครับแล้วนักข่าวถ่ายรูปคนลุมนะครับแล้วก็แพทย์ ก็ มาเอาผมไปตรวจโดปนะครับตรวจหาสารกระตุ้นในห้องแพทย์ นานประมาณสักสองชั่วโมงแต่ผมอยู่ในห้องแพทย์ห้ามผมออกไปไหน พอผมตรวจโดปเสร็จปุ๊บผมเดินออกจากห้องก็มีเจ้าหน้าที่จากสถานทูตไทยครับ เขาบอกว่าคุณสมรัก เมื่อกี้ในหลวงโทรมาจะคุยกับสมรัก ให้คุณสมรักโทรกลับด่วนอะไรเงี้ยโทรเบอร์ส่วนพระองค์อะไรเงี้ย ผมก็โอ้ยผม ไม่ <laughs> ไม่กล้าครับก็ไม่ไม่กล้าโทรครับพอได้มีโอกาสมาเข้าเฝ้านะครับก่อนเข้าเฝ้านี้ก็ จะมีการฝึกซ้อมคำราชาศัพท์ นะครับท่านั่งการนั่งพระองค์จะนั่งตรงนี้เราสมรักจะนั่งตรงนี้นะครับจาก เจ้าหน้าที่พระราชในวังนะครับก็จะแล้วก็ฝึกซ้อมคำราชาศัพท์ ข้าพระพุทธเจ้าข้า ข้าพเจ้าอะไรเงี้ยจะท่องกัน เวลาถามพระองค์ถามมาจะตอบยังไง ก็ลงท้ายด้วยพระพุทธเจ้าข้ากับพระเจ้าข้าอยู่เนี่ยฮะ ก็ก็จะสั่นมากนะครับ แต่พอได้เข้าจริงๆนี้ ก็พระองค์ท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบอบอุ่นมีความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็เหมือนกับ พ่อคุยกับลูกนะฮะ เนี่ยพระองค์ก็นั่งเนี่ยผมก็นั่งพับเพียบอยู่ข้างล่างพระองค์ก็ บอกว่าวันนั้นเราดูที่วังไกลกังวล สมรัก เห็นดูสมรักชก เห็นสมรักถือรูปเราขึ้นไปบนเวที เรานึกว่าเราชกเอง ก็แล้วก็ลุ้นสมรัก ตื่นเต้น พอ สมรักชนะ เราก็เผลอตัวกระโดดโลดเต้นดีใจ จนข้าราชการผู้ใหญ่ หัวเราะเรา เราก็เลยรู้สึกอายเราก็เลยค่อยๆนั่งลงประมาณนี้ฮะ ซึ่ง ซึ่งพระองค์ก็ พระพระองค์มี มีความสุขในการ เล่าแล้วใบหน้าพระองค์จะยิ้มพูดไปช้าๆแล้วก็ยิ้มอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ผมผมก็เลยถาม ข้าพระพุทธเจ้าข้า กับผมสมควรจะชกต่อหรือไม่อะไรเงี้ยฮะ พระองค์ท่านก็บอกอยู่ที่สมรักนะ ถ้าสมรักคิดว่าตัวเองยังไหว ก็ชกต่อได้ก็ชก ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ไหว ก็ให้ ให้มาฝึก น้องๆ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ เยาวชน ครับ สมรักก็ ตัดสินใจเองอะไรเงี้ยครับ ก็คือพระองค์ท่านก็เก็บเหรียญผมไว้นะครับ ก็เก็บแล้วก็สี่ปีต่อมาเนี่ย ผมก็ไปต่อยที่ซิดนีย์นะครับตอนนั้นผมแพ้ ไม่ได้เหรียญกลับแต่ว่าผมก็ยังมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านนะครับก็มีวิจารณ์พลฤทธิ์นะครับก็ได้เหรียญทองกลับมาก็ เอาไปถวายให้กับในหลวงนะครับ พระองค์ท่านก็ชื่นชมนะครับ ดูเหรียญดูแล้วก็ก็เลย เก็บยื่น ผมนั่งอยู่หน้า พระองค์ท่านก็ยื่นเก็บไว้เถอะของเรามีแล้ว นะครับ เหรียญทองของเรามีแล้วอะไรเงี้ย ผม ร้องไห้เลยนะครับตอนนั้น ก็ก็คือทุกคนไปมอบเพื่อท่านในของกลับ ก็เท่ากับ มีเหรียญมีเหรียญผมเป็นเหรียญแรกครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า วันที่ห้า ธันวา ซึ่งเป็น วันเกิดท่านนะครับ วันที่ห้า ธันวาครับผม ท่านมาพูดออกทีวี ครับ ผมนอนผมนอนผมนอนอยู่ผมนอนดูทีวีในห้องครับวันที่ห้า ท่านก็พูด ในปีที่ผ่านมาเรา มีเรื่องดีใจอยู่สามเรื่องอะไรใหญ่ๆ เรื่องแรก พระราชาองค์ไหนไม่รู้มาเยี่ยมประเทศไทย เรื่องที่สอง ก็องค์ไหนไม่ทราบครับต่างประเทศนะครับมาเยี่ยมประเทศไทย แต่เรื่องสุดท้ายคือสมรักคำสิงห์ได้เหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรก นะครับผมก็ร้อง ครับผม